สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊จ๋าด้านทุ่งนะคะนี่แมคโครจานเอาดามเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็
เอาดูดูดู
เขาทำอะไรกันเนี่ย มันจะขึ้นไปดูก่อน เห็นบอกว่าเปลี่ยนเทอร์โบหรืออันนี้ทำเทอร์โบ
ใครใครเล่นมาขุดขี้ตมเนาะมันก็ขุดเข้าตัวมาขุดแต่ขี้ตมเพราะมาขุดดินแข็งๆอยู่อ่ะ
อะไรนี่ ดูก่อน
มาไฟหน่อย
ทำอะไรอ่ะ
มักไฟเสียบเลย
คันซะยัง
ตีแมวขากล้องโตโตเอาขากล้องผมมาด้วย
เขาบอกเขาหาปลาไหลไม่ใช่หรอ
อ้าวหน้าเป็น หน้าก็เป็นจังสั้น
ไฟมันขุดแต่ขี้ตมเลย นี่ต้องมาเจอทางนี้เนี่ยดินทางนี้แข็ง
ลิงเฮ็ดอีหยังรถ
ห่วย
เอาไป อยู่ใกล้ไม่ได้หรอก
สองลิง
เดี๋ยวติดโควิด
ลิงสองตัวนี่ไม่เฮ็ด
โควิดไม่ไม่
เอาสีเขียวให้หน่อยวะ
อีหยัง
ขาหนึ่ง
จันออน
สีเขียว
ไหนเบื้องหน้ามึงคิวโจขึ้นมา
เอาจืด
พอพอเฮ้ยยังไม่ได้หยอดน้ำมันเครื่องเลยออส
เอาจืด อันนี้ด้วย
โตน้ำมันเครื่องมาหยอดก่อนเร็ว
ไม่อันนี้เขาสิบสี่แล้ว
โต
เออ ยาวๆไปเลย
น้ำมันเครื่องมาหน่อยหยอดน้ำมันเครื่องก่อนอ่านั่นแหละ
ยกทำไม
นั่นแหละ
คิวงามคัก
หยอดตรงเกณฑ์หยอดนิดเดียวพอ
มา
เห็นเราก็วนหัวบ่ได้ตาโอไม่กล้ามาใกล้เลยตาโอขึ้นมา
นู่ สีเขียวเด้อสีเขียวเด้อ
สองช่างเป็นช่างเทใครเอาลิงขึ้นไป ไปตามมาเหมือนลิงหน่อยดิ
โอ
เฮ้ย กินไห้ม
เอาชิมดูก่อนมันแรง
ไปโยนไฟฟ้าออดไฟฟ้า
ไฟฟ้า
เออ แล้วก็เท นิดเดียวแหละ
มาไลฟ์สด
พอพอ
ไลฟ์สดมาดูโอ้ยทายโยตะเลียงอกงอกไอ้เลย
พอพอนั่นแหละ
อ๋อมันเสาที่ไม่ใช่ป่ะนี่
พี่เอาหันหน้ามาดูดิ
พลทหารช่าง
เห็นแล้ว
ไอ้ปิดปากก็ไม่ให้ปิดแล้วอู้
โอ้หนอ
เดี๋ยวเอาให้ใหม่หรอก
ปิดทำหาได้หรอกอื้ออื้อ
นี่นี่อุดนี่ไว้อุดตรงนี้อุดตรงนี้
เฮ็ดบาปเขา
เออ
พลิกหนอ
อืม
เอาพริกบ่
เห็นเราก็อยากหัวแหม่เบิ่งคิวมัน <laughs> จันออจำตอนนั้นได้ไหม ที่จ๋าท่าคิวเห็นไหม คิดพ่อตอนนั้นเลยไหมที่ท่าแป้งขาวๆเห็นไหม
ว่าท่านไปเอาลิขสิทธิ์กับอีอุ่มอยู่นี่
ตลกอ่ะ
ดูดู FC เขาเรียกเองหันไปดู ดูนะ
คิวงามค่ะ พี่เอาเสยเสย
เบา
เจ๊ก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 
ผมจานออดขึ้นไปเบิง
เฮ้ย
แล้วก็เอาหมวกปิดนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วเอาหมวกทับไว้
เดี๋ยว ไม่ต้องคุยไว้ในรถหน่อย
ๆเงือบเอาไปเงือบ
เงาห่วยการซ่อมรถก็ต้องมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปื้อนทำอ้าว วิอะไรตกลงไปอ่ะ
โอ้เนาะปาด
โอ้ยเผียว
เฮ้ยเดี๋ยวประกอบนี่ก่อน
อะไรตกใจอะไร
เสร็จตินลุกได้ปาตีนเอง ลุกไปไกล
เอ๊ะ อย่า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 เสียง
เอาอีกเอาด้วยไหม <laughs> จานโอไม่กล้าขึ้นมาเลยอะตัวโออะ
เป็นสองคนก็พอแล้วอย่าเป็นหลายคน
นี่แกนิสัยไม่ดีเลย เอาอะไรมาต่อให้เขานี่ งานก็ไม่ช่วยเฮ
อะไร
้
ๆเงาะเงาะ
อะไรแมท
อุ้ย
วันนี้กี่ตัวแล้ว
ตัวเดียวแม่
อืม
เดินไปไหนก็บอกเธอะ
เออ
ไม่ใครว่าหรอกใช่ไหม
รถประตู
ตกลงจะใส่ท่อก่อนไหมนี่
ลองก่อนไหมอ่ะหรือไง
ฮะ อะไร
ลองก่อนไหม
ไม่ต้องร้อง
หึ
ใส่เลย
ไหนลองสตาร์ทดูปู้ไหม
ไปเลยใช่ไหม
โอ้ได้นอนนอน
นี่เจาะตัวสั้นดิ
ไหนจานออสเทอร์โบหอนยังไง
มันนี่ได้เลยดึง
หอนเทอร์โบให้ฟังหน่อย
ไหนตะโบมหอนไหม
หอนมึง หอนมึง
อู้ตันดิ
ไหน
ไหนหอนมึง
เดี๋ยวเป่าเศษออกยังนู่นน่ะมันเข้าไปเมื่อกี้น่ะ เป่า
หืม
เป่า
หอนหอนด้วยหอนด้วย
ยังไม่ออก
วางจูวาง
เอาดึงออกยังดึงออกอีก
สวัสดีครับเฮียซีสายบันเทิง
ถึงแล้ว
ลมก็มีก็ไม่ใช่ลมเป่านะ
สายบันเทิงจริงหรือเปล่า นี่มาเจอสายลอย
นี่สายร้อนของแท้
เปิดร้อนใส่ห้าว
ไอ้ดีมันยิงเข้าไหน
ตาโอไปเอายางมาวัดผมให้จานออนแน่
พอพอ
ตรองใช่ไหม
เนามึงขิวเล่าแน่งามค่ะ
ใครมาขี่มอไซค์แถวนี้เนี่ยว่าแก
โอ้
เอาถุงผ้าบ่
อยู่ครับแม่ รถอะไรอู้กำลังทำงานอยู่ที่ร้านอยู่เลย อยู่อยู่ที่ไหนครับ
เรียนน่ารักสวย สวัสดีครับสายบันเทิง
ครับครับ
อะไร
ของเก่าโป่งมันใหญ่ไป ช่างเอวว่าโป่งมันใหญ่มันรอรอบครับ
สิแล้วบ่น้อมึง
โอ้โห
อะไรจานโอ แกนี่
ดมเอา ดมเอาไม่ต้องดูด
ดูเพ้อนะดู
ดมเอา
อันนี้นี่นี่นี่หิวอยู่จ้าว่า
ดมเอาไม่ต้องดูด
ช่างเอวถ้าทาข้างบนด้วยเนี่ยคือเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่
นี่เอา อันนี้เราจุดไล่ยุงกับดูดกันเด้อเดี๋ยว
ไลยุง
อาโต
ดมเอาเด้อ
เดี๋ยว ทำเสร็จ
พอพอ
ไม่รอด ไม่รอดอ่ะ
เออ
ไม่รอดอ่ะ
จัดการเลย
มานี่มา
ไม่ต้องเลย ไม่ต้องไปยุ่งรถเขา
ไม่ต้องไม่ต้อง
รถใคร
ลงมา
ดูดูดู
ไม่ได้ล็อกอยู่ขับรถกลับบ้านเลย
เย
เนี่ย้เนี่ยโดนอ่ะวันนี้อ่ะโดนอ่ะ
ขับรถกลับบ้านมา
ไม่ยากหรอกขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลย
แกจะไปง้อเมียบอกวันนี้
ไปง้ เมียดิ
ไปง้อเมียเนี่ย
ไปง้อยายดาบ่ไปจีบสาวขายน้ำที่เพิ่นน่ะเฮ้ย
เออ
เห็นผู้สาวบ่ได้ซื้อน้ำมาเลี้ยงหมู่
เออ ยังไม่ได้ดูเลยนี่ละลายทิ้งแล้วเอามาด้วย
เอ อ
สวัสดีครับ
มันอะไรจืดหมดแล้ว
เอามาหิวน้ำด้วยนี่
ไป
เผาไหนก็ถามว่าเผาไหน
กินน้อยจันโออุตส่าห์เลี้ยง
ไหนแก้วไหนอะ
เผาไหนนี่
ฉันอด
ฮะอยู่ไหนวางอยู่ไหน
อยู่บนเครื่องไอ้
งัดยางอะ
งานยางอ่ะ เนี่ย ถ้าได้ถ้าได้หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำของร้อยสี่สิบนะอย่างนี้เลยอลูมิเนียมอ่ะ
ลูมิเนียม
อลูมิเนียม
โลมิเดียม
เออ
เอาร้านยากอย่าไปเล่นแบบนี้นะ
ลื่น ตะเปิ้นเวียงเงือบเอ้ย
ไร
ตะเปิ้นเวียงเงือบเอ้ย
อะดูดดูด
ลิลิงกินน้ำ
กินให้เบิร์ดเดอร์
ลิงกินน้ำ
<laughs> ลิงกินน้ำ
อืม
เบอร์ว่ะ
เฮ้ยแปดเจ็ด
เอาทาอีก เอาทาอีก
อะไร
เย่
ไม่จานออสไม่ได้ทายอย่างนี้นานแล้ว ก็เลยอยากหัวแหม
ใช้ล้างก็จะออกด้วย
อ๋อ
เข้ามาเอาบ่
ไม่บ้านจ๋ามีแฟบอยู่ไม่ต้องกลัว
เออ
น้ำมันเครื่อง
เขมา
น้ำมันเครื่องเรียบร้อย
มาแต่เล่นบ้างไฟที่ไหนครับ
มาจะเล่นว่างไฟมาที่ไหน
ขึ้นลำไปมาก
ตอบแล้ว <laughs> ของตัวเองอะ
เห็นเขาบอกว่าเห็นเขาบอกทาแป้งให้ช่างเอียวอีก
เย่ไอออสเสร็จงานนี้
เอาก็เห็นว่าอยากไอ้ก็มาโชว์ไล่ยุง
จับตาโอไว้เด้อ
เดี๋ยวโดน
โดนแน่
ใครอยากเห็นภาพแบบนี้ไปตลอดครับ
ครับ ครับ ขอโทษครับ
กดไลค์ให้ด้วยครับ
ขอโทษครับ ผมดับแล้ว ครับ
เป็นอะไรอีกคือหาแต่เรื่องซ่อมเทเสีย
ไม่เอาขึ้นมาไม่ได้มันกล้องสองสามตัวนุ่น
ก็อยาก อยากทำให้มันรู้ครับ อยากให้มันรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
น่ะ
บอกว่าเป็นเพราะโครงมันใหญ่ครับ
มาแล้วมาแล้วตาโอ ขึ้นมา
อันนี้ใส่ของเดิมมาเลยได้เนี่ยของเดิมล้างสะอาดแล้วครับ
ประกอบแล้ว
แต่มันก็ยังควันเหมือนเดิมเลยเพราะว่าต้องจูนน้ำมันลงอีก
นี่บาน ทางนี้บ่
เดี๋ยวค่อยให้ช่างมาปรับน้ำมันลงอีกให้ครับ
อยู่ทางนู้น ทางนู้นเลย
นี่
ให้ช่างวินมาปรับน้ำมันให้
เออใช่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 
ทาตรงหน้าผากนั่นแหละ ผมก็ว่าต้องทาตรงหน้าผากอีก
คิวไหม
เอาช่างโมด เออน้องเอาช่างโมดดีกว่าเนาะ ช่างโมดเอาเท่าไหร่สองพันห้าบาท
เอาทำอะไร
ทำนี่แหละ
ปรับน้ำมันหน่อย
กำมนาเนี่ยกำมนาซิ่งอ่ะ
เอานาซิ่ง ปรับน้ำมัน
อืม
ก็นี่ไง ตูดมันเขียว นี่นี่นี่หัวเบอร์ไอ้นี่นี่นี่ใหญ่ๆนี่
วาวซิงสปริงเกอร์
ดันดันไปข้างในอีกดันท่อไปข้างในอีก
ไปไหน
อืมโนโอ้มุนเนียวบุเป็นยังไงวะ
เออ ก็หมุนนั่นแหละ
เสยผมขึ้นในเล่าแน่ เอาผมขึ้น
ต้องเอาเสยผมขึ้นก่อน
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เอ๊ะไม่ยังมีคนเผาอ้อยอยู่บ่ฮะ
ผมปิดหีบแล้ว
ความหายว่ะ
นกเออเออ นี่น่ะป้าเจ้าคือรอแท้
เห็นหลายคนแล้วเขาทำ
ฮะ จานออดเจ้าคือผู้รอแท้
ฮะ ให้แม่มาขอไป
ให้แม่มาขอไป
ปลาช่างเอวเด้อ
โอ้ยสิให้พี่เอียวเดี๋ยวไปขอให้
โอ้ย
เจ้า
ตู้ข้างล่างได้ขันไหม
คือว่าจังสันวะ
มันในขัน
ฮะ ข้างล่างได้ขันไหม
หนูอยากได้ หนูอยากได้
ใส่ตัวรองยังครับพี่
ลง
ก้อนอ่ะ นี่นี่นี่อยู่นี่
ตัวรอง เออ นั่นแหละ
ใช่ยังไง พี่บอก
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
ทางโน้นเห็นรอยมันไหมมีรอยมันอยู่
เดี๋ยว
แม่ยาย
ยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
ไหนหันมาสองคนแล้วก็ยิงฟันดูสิ พี่เอียวหันมา
ทำเหมือนไอ้สงคราม
จานออดหันมา
พิภพวานอนดูนี่ท่ามันไปไหน
ยังไง
เหมือนพิภพวานอนนะ
เงาะเงาะ
ไอ้ที่มันดีใจอ่ะ
อันนี้วันสงกรานต์ไงเฮฮาเขาก็เอาท่าแป้งกันทั้งสี่ล่ะตาโอมา มาเล่นสงกรานต์น้ำเขา
ไหน บอบอบอ
เดี๋ยวจะเปิดน้ำฉีดให้
โอ้นี่มาขันนี่เลยเจ้านี่ขันนี่นะ
เออ ขึ้นมาเลย
เออ
นี่
สูบบุหรี่ก่อนสูบบุหรี่ก่อน
ยี่
นี่ตาโอไม่กล้าขึ้นมา แกดูดหมดกี่ซองแล้ววันนี้น่ะ
หาทำเลก่อน
เบอร์อะไรเบอร์สิบสามสี่ดิสิบสาม
เป็นช่างก็ต้องเลอะแบบนี้แหละ
ไอ้นี่ขนาดไมโครเทอร์โบอยู่ข้างบนนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดรถลุไปข้างล่างอ่ะ
ไม่เอามันเครื่อง
เออ
เออไหนสาวสาว.